สวัสดีครับก็กลับมาพบกับผมเบิร์ดสูตรบอลกันเหมือนเดิมนะครับโดยวันนี้นะครับจะไม่ได้มาวิเคราะห์บอลนะครับแต่จะมาบอกเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับการแทงบอลสดนะครับอาจจะเป็นประโยชน์ให้สำหรับพี่ๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเทคนิคที่จะมาบอกกันในวันนี้นะครับคือเทคนิคการแทงบอลสดนะครับบอลสดคืออะไรนะครับก็คือการแทงในรูปแบบการแทงบอลอีกอย่างหนึ่งนะครับที่นักลงทุนสามารถแทงได้ในทันทีเลยนะครับในขณะการไลฟ์ที่แข่งขันอยู่นะครับแล้วก็เป็นที่นิยมนะครับสำหรับการแทงบอลสดในตอนนี้นะครับซึ่งเราสามารถนั่งดูได้นั่งลุ้นได้ไม่เบื่อนะครับทำให้เราสามารถคาดการณ์สถานการณ์ของทีมที่เราจะแทงได้นะครับเรามาดูรูปแบบการแทงบอลสดกันก่อนนะครับการแทงบอลสดนะครับก็เป็นการแทงรูปแบบที่ค่อนข้างหลากหลายนะครับสามารถเลือกแทงบอลสดได้ดังนี้เลยนะครับวิธีที่1นะครับก็คือวิธีการเลือกแทงราคาต่อรองนะครับสามารถเลือกแทงทีมที่ตัวเองเลือกได้ตามที่ต้องการเลยนะครับต่อรองราคาบอลสดนะครับซึ่งราคานั้นนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปตามรูปแบบเกมนะครับหรืออาจจะเปลี่ยนไปตามสกอร์ที่เกิดขึ้นก็ได้นะครับรูปแบบนี้นะครับนักลงทุนสามารถเลือกแทงได้ทั้งครึ่งแรกและครึ่งหลังเลยนะครับวิธีที่2นะครับก็จะเป็นการแทงสูงต่ำนะครับในการแทงบอลสดนั้นนะครับนักลงทุนสามารถเลือกแทงได้ว่าจะแทงรูปแบบไหนนะครับซึ่งรูปแบบในการแทงสูงต่ำนะครับโดยการแทงสูงต่ำผู้เล่นสามารถเลือกแทงได้นะครับทั้งครึ่งแรกและครึ่งหลังเลยนะครับวิธีที่3นะครับก็คือวิธีการทายผลนะครับการทายผลว่าฝั่งไหนจะเป็นฝ่ายแพ้ฝ่ายชนะนะครับหรือว่าจะเสมอกันนะครับคุณสามารถเลือกแทงได้ทั้งครึ่งแรกและครึ่งหลังเลยนะครับเมื่อการแข่งขันจบลงนะครับผลก็ออกมาตรงตามที่นักลงทุนทายไว้ผู้เล่นก็จะได้รับเงินเดิมพันไปเลยนะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ฟังนะครับอย่างเช่นนะครับแมนซิตี้นะครับเจอกับแมนยูนะครับเพื่อนๆทายว่าแมนซิตี้นะครับจะเป็นฝ่ายชนะนะครับแล้วผลจบออกมานะครับ90 นาทีนะครับแมนซิตี้นะครับเป็นฝ่ายชนะไป 1-0 นะครับเพื่อนๆก็จะได้รับเงินนะครับแล้วถ้าเพื่อนๆทายอีกทีมนะครับสมมุตินะครับว่าเป็นทางด้านแมนซิตี้นะครับเจอกับทางด้านแมนยูนะครับผลออกมานะครับเป็นทางด้านแมนยูนะครับเป็นฝ่ายชนะเพื่อนๆก็จะเสียเงินเดิมพันนั้นไปเลยทันทีเหมือนกันนะครับวิธีที่4นะครับก็คือการทายจำนวนสกอร์นะครับสามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับผู้เล่นสามารถแทงได้ทั้งครึ่งแรกและครึ่งหลังเลยนะครับซึ่งจะมีอัตราการจ่ายนะครับค่อนข้างสูงนะครับจึงเป็นที่นิยมมากนะครับในหมู่นักเดิมพันออนไลน์นะครับวิธีที่5นะครับก็จะเป็นการแทงลูกเตะมุมนะครับการแทงลูกเตะมุมสามารถเลือกแทงได้ทั้งครึ่งแรกและครึ่งหลังอีกเช่นกันนะครับซึ่งเป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับที่น่าสนใจเป็นอย่างมากเลยนะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูข้อดีของการแทงบอลสดกันบ้างนะครับข้อดีข้อที่1นะครับของการแทงบอลสดนะครับเป็นประเภทการแทงบอลที่ทำให้ผู้เล่นสามารถสนุกสนานเร้าใจได้มากกว่าการแทงบอลทั่วไปนะครับ เพราะการแทงบอลสดนะครับสามารถทำให้ผู้เล่นลุ้นได้แบบสดๆนะครับเราสามารถเลือกแทงโดยที่ไม่ต้องเข้ามาดูย้อนหลังให้เสียเวลาได้นะครับข้อดีข้อที่2นะครับการแทงบอลในรูปแบบต่างๆนะครับสามารถแทงได้ง่ายขึ้นนะครับบอลสดนะครับไม่ค้างนะครับเพราะแทงบอลออนไลน์สามารถวิเคราะห์ได้ทันทีนะครับกับการถ่ายทอดสดนะครับซึ่งสามารถทำให้เราวิเคราะห์เกมการแข่งขันได้ง่ายขึ้นนะครับส่วนข้อดีข้อที่3นะครับการแทงบอลสดนะครับมีโอกาสชนะมากกว่าในรูปการแทงบอลสดนะครับจะเป็นรูปแบบที่ค่อนข้างง่ายนะครับที่จะชนะเดิมพันสูงนะครับแล้วยังมีอัตราการจ่ายที่คุ้มค่าด้วยนะครับข้อสุดท้ายนะครับข้อนี้สำคัญเลยนะครับเราเป็นนักลงทุนนะครับไม่ใช่นักพนันนะครับรู้จักได้รู้จักเสียรู้จักพอนะครับเสียเราก็เลิกนะครับพอได้เราก็ถอนนะครับเราอาจจะไม่เสียไปมากกว่านี้นะครับถ้าเราลงทุนเป็นนะครับสำหรับเทคนิคนี้นะครับก็เอามาดูกันให้เป็นเบื้องต้นไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะทำกันแบบให้เต็มๆให้ทีหลังนะครับสำหรับพี่ๆน้องๆท่านไหนนะครับที่อยากได้เทคนิคเพิ่มเติมนะครับก็สามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้นะครับหรือสำหรับใครนะครับที่ยังไม่มีกลุ่มนำเล่นหรือกลุ่มนำบวกนะครับก็สามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้ที่เบิร์ด8899หรือจะกดลิงก์ด้านล่างที่ผมปักหมุดไว้ให้ก็ได้นะครับสำหรับคลิปหน้านะครับจะเป็นเทคนิคแบบไหนนะครับก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ